สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนจากสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนน่าจะเห็นคลิปข้างหลังนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ช่วงที่แอดไปเที่ยวที่ซังโมริตนะคะ คือสวยมากทุกคน ช่วงเป็นช่วงหน้าหนาวปีที่แล้วนะคะ ไม่ใช่ปีนี้ คือเอาเป็นปีนี้แหละ แต่ต้นปีต้นปี เออ เป็นช่วงต้นปีนะคะ สำหรับแอดช่วงนี้ก็ยุ่งๆ แต่ก็ยังมีเวลานะคะ ไปอ่านนั่นอ่านนี่อยู่ในอยู่ใน Twitter โอ้โห ทุกคนตอนนี้ถ้าจะเดือดสุดๆ ก็น่าจะเป็นข่าวของของดิดดี้นะคะ แรปเปอร์ชื่อดังฝั่งอเมริกา โดนรวบ โดนจับ โดนหลายคดีเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นนะคะ ค้ายา ค้ากาม ค้ามนุษย์ เด็กผู้หญิง เออ ต่างๆ นานา สำหรับวันนี้นะคะ แอดก็เข้าไปเหมือนเดิมนะทุกคน เข้าไปหาอ่านอะไรใน ใน ใน Twitter แล้วก็ยังเข้าไปอ่านใน แฮชแท็ก แบนแน็กชาลี นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน แฮชแท็ก แบนแน็กชาลี ก็ยังมีความเคลื่อนไหวนะคะ ทุกคนแม้จะไม่ได้ติดอันดับ แฮชแท็ก สิบ อันดับของเมืองไทย แต่ก็มีความเคลื่อนไหว วันนี้แอดไปเจอข้อมูลก็คือหลายคนก็น่าจะรู้แล้วว่า มันมีข้อมูลว่าแม่ลีนะคะทำนาฬิกาหรือว่าโดนขโมยนาฬิกาโรเล็กไป ซึ่งหลายคนก็พุ่งเป้าไปในคอมเมนต์นี่พุ่งเป้าว่าต้องเป็นสาวเกาคนนั้นเลยแน่ๆที่ขโมยไป แล้วก็ไปเจอคอมเมนต์นี้นะคะ เหมือนแม่ลีนะคะเขาก็ไลฟ์แล้วก็บอกดิวว่าเนี่ยนาฬิกาเขาหายนะ นาฬิกาโรเล็กเขาหาย ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็รู้แหละว่าเป็นใครแต่ก็ช่างเถอะอย่างนั้นอย่างนี้ ฝั่งที่ไม่ชอบกามินก็โอ้โหกระโดดเลยนะคะ ชี้เป้าไปเลยต้องเป็นสาวเกาคนนั้น พอมีคนมาถามว่าใครเป็นคนหยิบไปแม่ ก็มีคอมเมนต์มาตอบว่าหายตั้งแต่ตอนเกาก็คือเกาหลีก็คือหมายถึงกามินนั่นแหละ มาไลฟ์ขายของให้กับกบแก้มบุ๋มแล้วค่ะ ได้ข่าวเขาอยู่กันมาไม่หายคนนี้มาหาย เอาโยนทันทีทุกคน ปรากฏว่าก็มีฝั่งที่ save กามินนี่แหละเขาก็ไปไล่ไทม์ไลน์นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วกามินเนี่ยไปไลฟ์ขายของให้แก้มบุ๋มกับแม่ลีคือครั้งสุดท้ายตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ ถ้าของหายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วทำไมวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม แม่ลียังใส่นาฬิกาโรเล็กอยู่เลย ซึ่งก็ตามรูปที่เขาแคปมากันนี่แหละทุกคนก็คือแม่ลียังใส่นาฬิกาวันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะกรกฎาคมก็ยังใส่นาฬิกาอยู่ แต่ว่าเจอกันกับกามินก็ตั้งแต่ สิบสาม กรกฎาคมแล้วกามินจะไปตุ๊บนาฬิกาแม่ลีมาได้ยังไง นี่แหละทุกคนมันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่แอดรู้สึกว่า ทำไม fake news มันเยอะจังเลยอ่ะ การที่เราแบบไม่ชอบใครสักคน จะต้อง ต้องให้เขาเป็นนางร้ายในทุกๆเรื่องเลยอย่างนั้นเหรอ นี่คือเหตุผลที่แอดจริงๆแล้ว นี่แหละ ถึงคิดว่าเออขอ save ฝั่งกามินซะหน่อยเหอะ มันดูแบบมันดูสร้างเรื่องให้เขาเป็นนางร้ายซะทุกเรื่องอ่ะ คนเรามันจะเป็นนางร้ายได้ทุกเรื่องขนาดนั้นเลยเหรอก็แค่เลิกกับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้นะ ทุกคนน่าจะเห็นว่าพอข่าวสองคนนี้นะคะ มันก็จะมีคลิปที่ที่พูดถึงผู้ชายที่เป็น narcissist ออกมาเยอะมาก แอดก็เลยได้ไปเจอคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ซึ่งคลิปของผู้ชายคนนี้ที่เขาออกมาพูดถึงว่าคนที่เป็น narcissist น่ะ มีบุคลิกยังไงทำให้แอดเองอ่ะทุกคน นึกได้ย้อนกลับไปได้ว่า เออว่ะครั้งหนึ่งตอนที่เราต้องหาหมอ ครั้งที่ตอนที่เราต้องแบบเป็นซึมเศร้า ผู้ชายคนนั้นที่เราคบด้วย เขาเป็น narcissist นี่หว่า ซึ่งณตอนนั้นนะทุกคนแอดเราไม่มีคำนี้ในหัว เราไม่มีความรู้เรื่องนี้ว่าคนที่มีบุคลิกแบบนี้แบบเนี้ยเขาเรียกว่า narcissist แต่พอมาตอนนี้เหมือนแอดระลึกชาติได้ว่า เอ้ย ฉันเคยโดนคนแบบนี้ ฉันก็เกือบไม่รอด ฉันต้องหาหมออยู่เป็นปี คือเดี๋ยวแอดจะเล่าอ่ะให้ฟังนะคะว่าแอดเจอมายังไง ถ้าคนที่ตามแอดมาตั้งแต่ต้นนะคะ ตั้งแต่สมัยที่แอดทำคลิปอะแอปต่อมาเรื่อยๆ ทุกคนจะรู้ว่าแอดอะเปรยให้เพื่อนๆฟังเสมอว่า แอดเนี่ยเคยรักษาซึมเศร้านะ เคยเป็นซึมเศร้า แต่ไม่ได้ลงรายในรายละเอียดว่าเป็นเพราะอะไร วันนี้แหละทุกคนเดี๋ยวแอดจะเล่าให้ฟัง เพราะผู้ชายที่เป็น narcissist เลย แต่ก่อนที่จะไปฟังว่าแอดไปเจอ narcissist ได้ยังไงแล้วรอดมารอดมาได้ยังไง เดี๋ยวไปฟังคลิปของคนนี้ค่ะทุกคน โค้ชคนนี้เขาเขาพูดถึงผู้ชายที่เป็น narcissist ได้แบบได้เห็นภาพมากๆ แอดเชื่อว่าถ้าทุกคนนะคะฟังก็สามารถที่จะตัดสินได้ว่า เอ๊ะ คนรอบกายเราหรือคนที่เรารู้จักหรือคนที่เราคบอยู่เนี่ย มีลักษณะแบบนี้ไหม มาค่ะทุกคนเรามาลองฟังดู
สามสิ่งนะครับที่ narcissist ต่างจากสุภาพบุรุษนะครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่กำลังมองหาคู่ชีวิตหรือกำลังคบใครอยู่นะครับ วิธีหนึ่งครับที่จะให้สังเกตครับก็คือสิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการที่คบกับผู้ชาย narcissist ครับซึ่งอันตรายมากในความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ตรงข้ามกับ narcissist ก็คือเป็นผู้ชายที่เป็นสุภาพบุรุษนะครับและเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหน narcissist หรือคนไหนสุภาพบุรุษจริงๆมีข้อสังเกตหลายอย่างวันนี้ผมเอามาสามอย่างครับข้อที่หนึ่งครับ narcissist เนี่ยจะ ชอบโทษคนอื่นนะครับเวลามีปัญหาแล้วก็สุภาพบุรุษจะรับผิดชอบนะครับหมายความว่าถ้าเป็นสุภาพบุรุษจะรับทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นนาร์ซิสซิสต์เนี่ยเรื่องดีเขาจะเอาไว้กับตัวถ้าเรื่องไม่ดีเขาจะโทษให้คนอื่นป้ายสีให้คนอื่นนะครับหรือบางครั้งเวลาเขาทำดีแล้วก็อีกฝ่ายหมดผลประโยชน์หรืออะไรบางทีก็จะมาในรูปแบบของการทวงบุญคุณนะครับหรือไม่ก็ถ้ามีเรื่องความผิดหรืออะไรขึ้นมามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานหรือความรักขึ้นมาเขาก็จะโทษอีกฝ่ายว่าเธอทำให้ฉันอย่างนี้แต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษเขาจะบอกว่าเออไม่เป็นไรผมเองแหละผมเป็นคนในนั้นเองเขาไม่มีอะไรอะไรแบบนี้เหมือนกับว่าจะรับเอาความผิดชอบทั้งดีและเสียไว้ที่ตัวเองหมดเลยนะครับข้อที่สองครับคือนายสิทธิ์จะชมให้ตัวเองดูดีนะครับส่วนสุภาพบุรุษนะครับเขาจะทำให้คนอื่นรู้สึกดีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต่างกันคือนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะชอบครับฉันหล่อฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้ไอ้ด้านที่ดีฉันเป็นคนดีฉันเป็นคนกตัญญูจะชอบพูดถึงตัวเองบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นกับใครหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็บางครั้งก็ชอบไปกดคนอื่นนะครับทำให้คนอื่นดูด้อยทำให้คนอื่นเสียฟอร์มทำให้คนอื่นสูญเสียความมั่นใจบางทีมาในรูปแบบเหมือนล้อเล่นหยอกเล่นแต่จริงๆแล้วแฝงไปด้วยการกดคนอื่นให้คนอื่นดูด้อยหรือต่ำลงบางทีอาจจะมีการล้อเลียนด้านที่มันไม่สมบูรณ์แบบของเขาหรืออะไรที่มันไม่ดีและดูเหมือนตลกแต่จริงๆก็คือลึกๆต้องการกดคนอื่นนะครับส่วนคนที่เป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเขาจะแคร์ความรู้สึกคนคนอื่นมากนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงของเขาเขาจะทำให้เกียรติของผู้หญิงสูงขึ้นเขาจะทำให้ผู้หญิงดูดีขึ้นในสายตาคนอื่นนะครับแล้วก็เขาจะไม่ชมอะไรของตัวเองเพราะลึกๆคนที่เป็นสุภาพบุรุษเขารู้อยู่แล้วว่าเขาดีพอเขาไม่จำเป็นต้องบอกอะไรให้ใครเพราะฉะนั้นผลงานของเขาหรือประสบการณ์ของเขาหรือความเก่งของเขามาจากการกระทำเพื่อคนอื่นนะครับนี่คือความแตกต่างที่ค่อนข้างสุดขั้วนะครับข้อที่สามครับนาร์ซิสซิสต์เนี่ยจะชอบพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับคนอื่นนะครับหรือนินทานะครับหรือว่าร้ายโดยเฉพาะเวลาเลิกกันนะครับส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยถ้าเลิกกันก็คือเขาก็จะไม่พูดอะไรเลยเขาจะนิ่งเงียบแล้วก็ไม่ไปนินทาว่าร้ายหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะอะไรเพราะว่านาร์ซิสซิสต์เนี่ยไม่ต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยไปพูดถึงตัวเองในแง่ไม่ดีเพราะว่ากลัวว่าจะโดนดักคอว่าไปแฉความลับหรืออะไรก็ตามในการที่อยู่ด้วยกันเพราะนั้นก็จะชิงบอกก่อนว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นเธอไม่ดีอย่างนี้นะครับเพราะนั้นก็จะพูดเชิงลบให้กับคนอื่นเป็นการ discredit โดยเฉพาะแฟนเก่าหรืออะไรก็ตามนะครับและหลายครั้งก็จะเป็นการเหมือนให้ร้ายหรืออะไรก็ตามนะครับส่วนสุภาพบุรุษเนี่ยเวลาเลิกกันเนี่ยต่อให้เขาถูกนอกใจต่อให้เขาถูกปฏิบัติไม่ดีอะไรคุณจะไม่ได้ยินคำเหล่านี้จากปากเขาเลยเพราะเขามองว่าเลิกกันแล้วก็แล้วกันไปต่างคนต่างจำเป็นต้องมีชีวิตแต่ถ้าเป็นนาร์ซิสซิสต์นายสิทธิ์จะทำลายชีวิตคนนั้นไม่ให้คนนั้นไปใช้ชีวิตได้ต่อคือกะว่าเอาตายกันไปข้างหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นลองสังเกตดูนะครับว่าผู้ชายนะครับที่คุยอยู่เป็นนาร์ซิสซิสต์หรือไม่นะครับนาร์ซิสซิสต์มักจะเกิดกับผู้ชายค่อนข้างบ่อยกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับถ้าเป็นนาร์ซิสซิสต์ถ้าเป็นไปได้ให้ถอยมาครับอย่าพยายามไปเปลี่ยนเขาเพราะว่าในบรรดารูปแบบของ ปมด้อยของผู้ชายทั้งหมด narcissist จะเป็นปมที่แก้ยากที่สุดนะครับการจะแก้ได้ก็ต้องทำให้เกิดการที่แบบว่าชีวิตเขาพังก่อนเขาถึงจะเริ่มแก้นะครับแล้วก็ถ้าผู้ชายคนไหนรู้ตัวว่าตัวเองเป็น narcissist เนี่ยถ้าเกิดฟังคลิปนี้แล้วอยากแก้ก็ต้องรีบจัดการครับเพราะว่า narcissist เนี่ยพอวันหนึ่งอ่ะคุณจะไม่เหลือเครดิตอะไรในสังคมเลยนะครับส่วนผู้หญิงคนไหนนะครับที่กำลังโดน narcissist gaslight หรืออะไรก็ตามแล้วยังมีความรู้สึก move on ไม่ได้หรือรู้สึกผิดกับสิ่งที่เขาปฏิบัติมาทำให้สูญเสียความมั่นใจก็สามารถติดต่อเข้ามา coaching ได้ครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปปลดล็อกอะไรเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือบางทีมันจะมีเสียงในหัวที่ญาติหรือพ่อเรามาบูลลี่เราแล้วก็ narcissist มาจี้จุดตรงนี้เพราะว่าคนพวกนี้เขาจะรู้จุดอ่อนของคนแล้วก็ทำให้โดนควบคุมง่ายเพราะฉะนั้นหลายคนที่โดน narcissist ครอบงำเขาว่าเป็นคนที่แบบอ่อนโยนแล้วก็เชื่อฟังผู้ใหญ่อะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายก็จะถูกเขาครอบงำ gaslight แล้วก็ชีวิตไปไหนไม่ได้บางทีรู้ว่าไม่ดีนะแต่เลิกไม่ได้ครับใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับพิมพ์ พี ซี นะครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ
นี่แหละทุกคนพอแอดได้เข้าไปฟังโค้ชอดินันท์พูดถึง narcissist ทำให้แอดเนี่ยระลึกชาติได้ว่าเฮ้ย แสดงว่าตอนนั้นที่ฉันเป็นเนี่ยฉันเจอ narcissist เหรอ คือในตอนนั้นน่ะทุกคนตอนที่แอดเจอ แอดไม่รู้ศัพท์นี้ไม่รู้คำศัพท์นี้ว่าบุคลิกของคนแบบนี้เขาเรียกว่า narcissist เรารู้แค่ว่าทำไมอ่ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะเราต้องเป็นคนผิด ต้องเล่าให้ฟังนะคะเมื่อย้อนไปช่วงแอดแบบเป็นวัยรุ่นอายุยี่สิบ ต้นๆนะคะ ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบต้นประมาณยี่สิบอ่ากลางๆ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะ ก็ได้คบกับแฟนนะคะซึ่งคบกันเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะคะทุกคน คบกันมาทั้งหมดหกปีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่แบบ ป๊อปแป๊บนะคือหกปี ตลอดหกปีที่คบกันเนี่ย เราพยายามปรับแอดรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยปรับเยอะมากแล้วในสายตาเราคือเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนดี เพราะว่าเพื่อนรอบข้างคนรอบข้างคนที่รู้จักเขาทุกคน จะรักเขาเขาจะเป็นคนที่สปอร์ตมากพูดจาดียิ้มแย้มมีน้ำใจสายเปย์ดูแลทุกคนดูแลคนอื่นดีหมดทุกคน กับตัวแอดเองเขาก็ดูแลดีดูแลดีมากทุกคนดูแลดีมากแต่สิ่งที่เขาไม่ดูแลคือดูแลใจเรา อย่างอื่นดูแลดีหมดค่ะทุกคน การเงินการอะไรดูแลหมดแต่สิ่งที่ ที่เรารู้สึกว่าเราโดนควบคุมควบ ทุกอย่างเลยคือเสื้อผ้า พอเราใส่ก็จะติอันนี้ไม่ให้ใส่อันนั้นไม่ให้ทำ เอ่อสมมุติว่า แถวบ้านเรานะคะมีงานมีงานประจำปี ถ้าเขาไม่ได้ไปด้วยเราไม่มีสิทธิ์ไปถ้าเราบอกว่าฉันจะไปเที่ยวงานประจำปีนะเขาจะบอกเลยว่า เธอรู้ไหมว่าคนที่ไปเที่ยวงานแบบนี้มีแต่คนไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้คือเขาจะดักทาง แต่ถ้าเขาไปด้วยเขาให้ไปแต่ถ้าเราไป ไปคนเดียวนี่คือจะโดนดักทาง แล้วก็ จะไม่ค่อยชมอะไรเราทุกคนเวลาที่ที่เราทำอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่รู้สึก appreciate เขาจะต้องหาจุดติ ติไอ้นั่นติอันนี้ จนแอดกลายเป็นคนไม่มีความมั่นใจ กลายเป็นคนซึมเศร้า รู้สึกว่าคุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง ถ้าเราไปเล่าอะไรให้ใครฟังเหมือนคนรอบข้างอย่างเงี้ย ทุกคนก็จะบอก เธอคิดมากไปเอง เขาเป็นคนดีมากเลยนะ ผู้ชายคนนี้ดีมาก อย่างนั้นอย่างนี้ ทุกคนเชื่อไหมว่า สิ่งที่โค้ชพูดมานะคะ แอดโดนลักษณะแบบนี้มา จน วันหนึ่งนะคะ เจ้านาย เจ้านายในที่ทำงานนะเขาสังเกตเห็นว่าแบบ ประมาณปีที่ห้า ปี ปีที่ห้า แอดรู้สึกว่าตัวเองอะเริ่มเป็นคนเก็บตัว เริ่มเป็น introvert ไม่อยากจะไปคบใคร ไม่อยากจะไปหาใคร เพราะทุกครั้งที่เราไปพบปะผู้คนแล้วกลับมา โดยไม่ไปกับเขาเนี่ย เราจะโดนจัด เราจะโดน หาว่า ไปแอลผู้หรือเปล่า ไปกับเพื่อนเนี่ยทำตัวดีหรือเปล่า คือไม่มีความเชื่อใจไว้ใจเราเลย แล้วทุกครั้งที่พูดก็จะพูดว่า ฉันน่ะรักเธอมากเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ย เพราะฉันรักเธอนะ เหมือนแบบพยายามยัดเยียดว่า เขามีบุญคุณกับเรานะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นอะทุกคน แล้วก็ แอดนะคะ เดี๋ยวย้อนกลับไป แอดก็เริ่ม เริ่มไม่คบหาคน เพราะทุกครั้งที่เราไปพบคนหรือรู้จักคนใหม่ อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย จะต้องกลับมาจะต้องทะเลาะกัน จะต้องแบบเกิดการไม่ไว้ใจ ทีนี้แอดก็เริ่มเป็นซึมเศร้า เริ่มเก็บตัว เริ่มไม่คุยกับใคร ปีนั้นเป็นปีที่ค่อนข้างจะโหดร้ายมาก เพราะว่าเป็นปีที่แอดก็เสียคุณพ่อนะคะ เหมือนความทุกข์ทุกอย่างอะ มันถาโถมเข้ามา จนเพื่อนร่วมงานนะ สังเกตเห็นเจ้านายสังเกตเห็น พอแอดไปทำงานเนี่ยเหมือนซอมบี้เลย คือมันนอนไม่หลับอะทุกคนในหัวมันวนถามคำถามอยู่กับตัวเองว่า ฉันทำผิดอะไรอะ ฉันผิดอะไร คือเอาเป็นว่ามันไม่สามารถแยกย่อยได้เลยนะทุกคนว่า มันเรื่องอะไรทุกอย่างมันหยุมหยิมไปหมด แม้แต่เรื่องแบบซื้ออาหารอย่างเงี้ย ซื้อมาไม่อร่อยเราก็เป็นคนผิด คือมันหยุมหยิมไปหมด แล้วเขาก็จะชอบพูดว่า เธออะมันเรื่องมากเรื่องเยอะ เธอรู้ไหม อย่างเธอน่ะ ไม่มีทางหาแฟนได้ดีไปกว่าฉันหรอก ฉันนี่ดีที่สุดแล้วสำหรับเธอ ฉันน่ะดูแลเธอทุกอย่างอย่างนั้นอย่างนี้ คือจะแบบทวงบุญคุณทุกอย่าง อันนั้นฉันก็ซื้อให้เธอ อันนี้ฉันก็ซื้อให้เธอ เธอไม่มีทางหาเองได้หรอก อะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็มันทำให้แอดอะเริ่มไม่เห็นค่าตัวเอง เรารู้สึกว่าเหมือนเราไม่มีค่า หลังจากนั้นก็เริ่มเก็บตัว ไม่เจอใคร นอนไม่หลับ จนเจ้านายสังเกตเห็นเขาก็เลยบอกให้แอดอะ ไปหาหมอ เธอลองไปไปไปซื้อยานอนหลับมาทานซิทำไมเธอนอนไม่หลับ เธอมีปัญหาหรือเปล่า คืออยู่อยู่ยุโรปอะทุกคน เราไม่สามารถไปซื้อยานอนหลับได้เหมือนเมืองไทยนะ ยานอนหลับจะต้องไปพบแพทย์ไปพบหมอ แล้วเขาจะออกใบให้เราถึงจะไปซื้อยานอนหลับได้ แอดก็ตัดสินใจไปหาหมอ แล้วก็ไปบอกหมอว่าแบบเนี้ย เรานอนไม่หลับ เรามีปัญหาชีวิตนะ เครียดหลายเรื่องเลย ขอยานอนหลับได้ไหม หมอเขาก็ให้ยานอนหลับแอดมา พอผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ ก็กลับไปหาหมออีก ไปขอยานอนหลับ ทีนี้เหมือนหมอเขาสังเกตเห็น เขาก็เลยบอกว่า เธอน่าจะมีปัญหาชีวิตที่ปรึกษาใครไม่ได้หรือเปล่า เธอจะมากินยานอนหลับแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันคิดว่าเธอควรจะไปพบ จิตแพทย์ไหม ไปปรึกษาเธอมีปัญหาอะไร เรื่องงานหรือเปล่า เรื่องครอบครัวอะไรหรือเปล่า แอดก็เลยตัดสินใจบอกกับหมอนะคะ ที่เขาเรียกกันว่าหมอบ้าน คนที่อยู่ในยุโรปน่าจะเข้าใจนะคะว่าหมอบ้านคืออะไร แอดก็เลยบอกหมอบ้านไปว่าแบบใช่ ฉัน ฉันรู้สึกว่าฉันไม่มีความสุข ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ belong ที่นี่ ฉันรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านฉัน ฉันรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว คุยกับใครก็ไม่รู้เรื่อง แฟนฉันก็เหมือนไม่เห็นค่า ฉันทำอะไรก็ไม่เห็นค่าฉันเลย เขาจัดฉันตลอดอะไรประมาณเนี้ย หลังจากนั้นนะคะ หมอบ้านก็เลยนัดหมอจิตแพทย์ให้ จิตแพทย์ที่แอดเข้าไปพบอ่ะ ก็โชคดีได้จิตแพทย์เป็นผู้หญิง หลังจากที่เราที่แอดเข้าไปหาเขานะคะ เขาก็จะเริ่มแบบสอบถามประวัติความเป็นมา เรามีลูกกี่คนพื้นฐานชีวิตเราเป็นยังไงชีวิตของเราที่เมืองไทยเป็นยังไงแล้วชีวิตที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยเป็นยังไงอะไรต้องปรับครอบครัวของเรายังไงสามีเราดีไหมแฟนเราดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มถามเราก็เริ่มคุย อ่า อะไรที่ทำให้เรามีความสุข การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเรา แฟนของเราเนี่ย เวลาที่เราทำอะไรให้เขา เขาแสดงอาการยังไง แล้วเวลาที่เขา ทำอะไรให้เรา เขาพูดแบบไหน เขาจะเก็บทุกรายละเอียดเลยนะทุกคน ซึ่งตอนนั้นนะแอดต้องหาจิตแพทย์นะคะหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสองวันน่าจะเป็นหนักคิดว่านะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นคนที่ คือไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเลย คือเจอด้อยค่าจนไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอะ ทั้งๆที่เอาทุกคนการศึกษาฉันก็จบปริญญามานะอะไรฉันก็ดีหมดแต่แบบแต่ฉันโดนด้อยค่าไปหมดเลยอะ คือไม่รู้อะแต่คำพูดคือคำพูดของผู้ชายที่เราคบด้วยนะเขากดเราอะกดเราให้ต่ำอะ กดเราให้ต่ำจนเรารู้สึกว่าแบบเราไม่มีคุณค่าทีนี้จิตแพทย์เขาก็ พอเราหาเขาไปได้สักประมาณเดือนสองเดือนนะเขาก็จะเริ่มเชิญแฟนของเรานะคะ เข้ามาจอย เขาก็จะมีการถาม ถามนั่นถามนี่ทุกคนถามหลายอย่างเลยว่าแบบเวลาที่เราทำแบบเนี้ยแฟนเราอะเห็นไหมเขาถามแม้กระทั่งนะคะเขาถามผู้ชายคนนั้นว่า แฟนเก่าของของแอดนะคะ ถามว่า งานบ้านเนี่ยใครเป็นคนทำคุณได้ช่วยแฟนของคุณไหม เขาบอกว่าไม่ผมไม่ช่วย มันไม่ใช่หน้าที่ของผม ผมทำงานนอกบ้านมีรายได้เยอะกว่าเขา ผมดูแล support ค่าใช้จ่ายในบ้านทุกอย่าง ผมไม่จำเป็นต้องทำงานบ้าน งานบ้านเป็นหน้าที่ของเขา เพราะว่าเขาอะ ทำงานแค่เล็กๆน้อยๆพาร์ทไทม์เอง ซึ่งในตอนนั้นนะหมอจิตแพทย์ก็ไม่ได้โต้แย้งอะไรเขานะ ก็เหมือนเป็นการนั่งคุยกันสอบถามกันนะหลังจากนั้นนะคะก็ ก็แอดก็พบจิตแพทย์ไปเรื่อยๆ เหมือนเหมือนจิตแพทย์เขาจะให้อ่า เหมือนให้การบ้านแอดมาน่ะ คือจะต้องจด จดไดอารี่อะว่าแต่ละวันทำอะไร แต่ละวันอะไรที่ฝั่งผู้ชายทำแล้วเรารู้สึก happy มีความสุข แล้วฝั่งไหน แล้วเขาทำอะไรบ้างที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เสียใจอะไรอย่างเงี้ย ก็หาจิตแพทย์อยู่ทุกคนรวมๆเลยเกือบปีจำได้ประมาณหกเกือบเจ็ดเดือนนะคะที่ที่หาซึ่งระหว่างนั้นน่ะ คนที่เป็นแฟนเราน่ะจะไม่ได้ไปจอยทุกอาทิตย์นะจะไปจอยเฉพาะเวลาที่จิตแพทย์เขาต้องการ มันก็มันนานมาแล้วอะทุกคนแอก็จำไม่ได้หรอกว่าคำถามมันอะไรมากมาย แต่รู้แต่ว่าวันสุดท้ายนะคะที่ได้เข้าไปพบกันกับจิตแพทย์ เขาก็บอกแอดว่าเนี่ยเราเจอกันมารู้จักกันมาก็ เกินครึ่งปีแล้วนะฉันว่าฉันรู้จักเธอดีพอและฉันก็คิดว่า ฉันสามารถวิเคราะห์แฟนของเธอได้แล้ว เธอพร้อมที่จะฟังคำตอบไหม ว่าฉันจะแนะนำอะไรเธอ แอดตอนนั้นก็คือแบบเหมือนเตรียมใจอ่ะก็อยากรู้เหมือนกันว่า ว่าจิตแพทย์จะจะสรุปเคสของเรายังไงจิตแพทย์ก็บอกว่า ตั้งแต่ฉันคุยกับเธอมาวันนี้ กับวันแรกที่เธอเหยียบเข้ามาที่คลินิกเนี่ย ตอนนี้เธอเป็นคนใหม่แล้ว ฉันเห็นเธอในเวอร์ชั่นที่รักตัวเองเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะฉะนั้นฉันจะบอกเธอในฐานะเพื่อนไม่ใช่ฐานะคุณหมอฉันก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง หากฉันจะแนะนำอะไรเธอในฐานะเพื่อนผู้หญิงด้วยกัน ฉันจะบอกเธอว่า ผู้ชายคนนี้ ที่เป็นแฟนของเธอณปัจจุบันเนี้ย เขาเป็นคนดีมากเลยนะเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนจิตใจดี แต่ เขา ไม่เหมาะ ที่จะเป็นคู่ชีวิต เขาเหมาะที่จะเป็นแค่เพื่อน คนรู้จัก เท่านั้น เขาไม่เหมาะที่จะเป็นคู่ชีวิต ใดๆเลย คือแอดฟังแล้วแบบ อึ้งมากอ่ะ เขาพูดแค่นี้จริงๆทุกคน แล้วก็บอกแอดว่า เธอตัดสินใจเอาเองนะ นับจากวันนี้ไปอ่ะ ชีวิตเป็นของเธอ เธอเลือกเอง เธอเลือกเองว่าเธอจะ เดินจากเขาไปหรือจะยังอยู่กับเขา ถ้าเธอยังอยู่กับเขา ฉันอาจจะได้ เราอาจจะได้เจอกันอีก เธออาจจะได้กลับมาหาฉันอีกก็ได้ แต่ถ้าเธอเดินจากไป ฉันเชื่อว่าเธอจะมีชีวิต ในแบบที่เธอวาดไว้ เธอจะมีคู่ชีวิตในแบบที่เธอวาดไว้ ก็นั่นแหละทุกคน หลังจากวันนั้น ตัดสินใจไม่นานเลยค่ะ ก็ ออกมานะคะ แล้วพอออกมา โอ้โห ต้องบอกไว้เลยว่า เละ โดนด่า โดน โอ้ สารพัดเลย โดนเละค่ะ แต่เผอิญตอนนั้นมันไม่มีโซเชียล <laughs> เราไม่ใช่คนดัง เราก็เลยแบบเละแค่ในหมู่ของคนรู้จักนะคะ ทุกวันนี้นะคะ แอดมีชีวิตใหม่ แต่งงานมา สิบห้า ปีแล้วนะคะ เหตุการณ์ที่แอดเล่าให้ฟังเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงที่แอดอายุ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ กว่าๆ ตอนนี้แต่งงานมา สิบห้า ปีแล้วค่ะ ชีวิตมีความสุขมาก แล้วก็ได้คู่ชีวิตที่เป็นสุภาพบุรุษจริงๆ ไม่ได้อวยนะทุกคนจะเล่าให้ฟัง ความรักในอดีตครั้งนั้นนะคะ ผู้ชายคนนั้นเขาจะพูดกับแอดเสมอว่า ผมรักคุณนะ ผมซื้ออันนี้ให้คุณเนี่ย นี่กระเป๋าใบนี้ผมซื้อให้คุณ เพราะว่าผมรักคุณนะ อันนี้ที่ผมพาคุณมากินเนี่ย อาหารอร่อยๆที่ผมพาคุณมากินเนี่ย เพราะผมรักคุณนะ ในตอนนั้นเราก็จะใจฟูใช่ไหม เขาทำแบบนี้ให้เราเพราะเขารักเรา แต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะ คำว่าผมรักคุณผมถึงทำให้คุณเนี่ย ไม่ทำให้แอดใจฟู เพราะว่า คู่ชีวิตปัจจุบันของแอด สิ่งที่เขาพูดกับแอดนะทุกคน มันต่างกัน เขาจะมักพูด เขาจะพูดแบบนี้กับแอด ทุกคนลองฟังนะ สามีของแอดนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้แอด เขาจะพูดว่า ที่ผมทำให้คุณ เพราะว่าผมรู้ว่า มันจะทำให้คุณมีความสุข แล้วเวลาที่แอดจะไปทำอะไรก็ตามนะคะ เขาจะถามว่า คุณไปทำแบบเนี้ย คุณมีความสุขไหม ถ้ามันมีความสุขก็ทำไปนะ ถ้าไม่มีความสุขก็ไม่ต้องทำ ต่างกันไหมคะทุกคน กับ ผมทำให้คุณ เพราะผมรักคุณ กับอีกคนพูดว่า ผมทำให้คุณเพราะผมรู้ว่า มันทำให้คุณมีความสุข สุภาพบุรุษ เขาจะทำให้เรามีความสุข ไม่ใช่ให้เขามีความสุขค่ะทุกคน ผมทำให้คุณเพราะผมรักคุณ เขามีความสุขที่ทำให้เรา เขาเลยทำ แต่สุภาพบุรุษ เขาทำเพราะเขาเห็นความสุขของเราเป็นที่ตั้ง โอเคทุกคน แอดไม่ได้หวังนะคะ <laughs> ว่าใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแอด แค่อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้รู้ว่า นาร์ซิสซิสต์นี่มันน่ากลัวจริงๆ มันน่ากลัวจริงๆ มันสามารถด้อยค่าเรา จนเราไม่เห็นค่าของตัวเอง แต่วันนี้แอดดีใจมากที่แอดกลับมาได้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณหมอจิตแพทย์คนนั้นจริงๆ ที่ดึงแอดขึ้นมา โอเคค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ